ทานเลย บ๊ายบาย
Bye.
ทานกับโซดาด้วย
แล้วฟาดก่อนขอบคุณ
นี่อร่อย โอเค นี่โซดากัดอย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็
Baba.
แม่จะทานแล้วนะคะ ทานค่ะ ดิฉันขออนุญาต อ้าว อย่าสิ อร่อยอ่ะ
Go. Yeah.
กินเหมือนแม่เลยอะไรอย่างเงี้ย อ้าว อย่าสิ นี่อร่อย โอเค นี่โซดากัดอย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็ กินไข่ด้วย นี่อร่อย โอเค นี่โซดากัดอย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็ นี่อร่อย โอเค นี่โซดากัดอย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็ ทานกับโซดาด้วย
แล้วฟาดก่อนขอบคุณ
นี่อร่อย โอเค นี่โซดากัดอย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็ ทานเลย บ๊ายบาย
Bye.
เดี๋ยวนี้วางแบบนี้เลยนะคะ นี่ไข่ดาวอย่างนี้นะคะ ไข่ดาววางบน อันนี้ชีสนะ ทานค่ะ อร่อยค่ะลูก
อร่อยไหม
ขออนุญาตใช้มือ ทานเลย บ๊ายบาย
Bye. Bye.
ทานเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
Yum.
ชีส ไข่ดาววางอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกัดได้เลย ขอบคุณทุกการรับชมนะ ทานกับหนูโซดาด้วย
แล้วฟาดก่อน
อาหารด้วย อาหารเช้า
好这样。
มา
ชอบก็ทานนะคะ เราชอบแบบนี้ ทานกับหนูโซดาด้วย
แล้วฟาดก่อน
อร่อยนะชีส ไข่ดาววางอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกัดได้เลย ขอบคุณทุกการรับชมนะทานอย่างนี้ค่ะลูกนะ อร่อย ทานค่ะ อร่อยค่ะลูก
อร่อยไหม
ขออนุญาตใช้มือ
Go. Yeah.
กินเหมือนแม่เลยอะไรอย่างเงี้ย ชีส ไข่ดาววางอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกัดได้เลย ขอบคุณทุกการรับชมนะ
Go. Yeah.
กินเหมือนแม่เลยอะไรอย่างเงี้ย ทานกับหนูโซดาด้วย
แล้วฟาดก่อน
Go. Yeah.
กินเหมือนแม่เลยอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่จะทานแล้วนะคะ ทานค่ะ ดิฉันขออนุญาต
Bye bye.
กินไข่ด้วย
Bye bye.
กินไข่ด้วย ใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทานแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ทานค่ะ อร่อยค่ะลูก
อร่อยไหม
ขออนุญาตใช้มือ ทานอย่างนี้ค่ะลูกนะ อร่อย อาหารด้วย อาหารเช้า
โอเคเนี่ย
มา
โย เย่
กินเหมือนแม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
爸爸。
ทานเลยค่ะ อะไรอ่ะ
งาม
ชอบก็ทานนะคะ เราชอบแบบนี้
บ๊ายบาย
บายบายป๊าป๊า กินไข่ด้วย สวัสดีค่ะ ทานอาหารกันนี่ เอ้า โซดากินอะไร โซดาก็กินนะนี่คะ อาหารเช้า อาหารเช้า เอ้า นี่โซดากินอย่างนี้ค่ะโซดาทานอย่างนี้ค่ะลูกนะ อร่อย เดี๋ยวนี้วางแบบนี้เลยนะคะ นี่ไข่ดาวอย่างนี้นะคะ ไข่ดาววางบน อันนี้ชีสนะ ด้วย โซดาโชว์ด้วยค่ะ โชว์ด้วยค่ะ อาหารด้วย อาหารเช้า
โอเคเนี่ย
มา
นี่อร่อย โอเค นี่โซดากัดอย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็ นี่อร่อย โอเค นี่โซดากัดอย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็ ทานค่ะ อร่อยค่ะลูก
อร่อยไหม
ขออนุญาตใช้มือ
งับงับ
กินไข่ด้วย ทานค่ะ อร่อยค่ะลูก
อร่อยไหม
ขออนุญาตใช้มือ นี่อร่อย โอเค นี่โซดากัดอย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็ นะคะ บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน นี่โซดาจ๋า ทานด้วย ทานโชว์ด้วย ทานโชว์ด้วย
บ้าบ้า
นะคะ บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน นี่โซดาจ๋า